ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านนะครับ เราก็จะนำข้อมูลเทคนิคเรื่องราวเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ดีๆ มาฝากเพื่อนๆที่น่ารักของเรากันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ จะได้ลงคลิปกันบ่อยๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับนักโป๊กเกอร์ที่มีรายได้มากที่สุดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องรายได้นะครับ เงินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าหลงไหลสำหรับนักกีฬาโป๊กเกอร์อย่างเราๆนะครับ ที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับโอ้โหเป็นเป้าหมายสูงสุดของหลายๆคนนะครับ และเราเนี่ยก็จะใช้เงินเนี่ยแหละมาเป็นเครื่องตัดสินความเก่งกาจนะครับ รวมถึงความสำเร็จในอาชีพนักกีฬาโป๊กเกอร์กันเลยทีเดียวนะแต่เพื่อนๆเคยรู้กันมาก่อนหรือไม่ว่านะครับว่าใครที่ทำรายได้ได้มากที่สุดในการเป็นนักโป๊กเกอร์นะครับมืออาชีพวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขอพาเพื่อนๆไปดู สิบ อันดับนักโป๊กเกอร์ที่มีรายได้สูงที่สุดนะครับซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกับคนแรกกันเลย อันดับที่ สิบ นะครับโทนี่จีนะครับรายได้ทั้งหมด สามสิบหก ล้านเหรียญนะครับอันทนัสกัวกานะครับหรือที่เรารู้จักในนามในโลกโป๊กเกอร์เนี่ยก็คือโทนี่จีนั่นเองนะครับนี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่ชื่อของเขาเนี่ยถูกรู้จักเป็นวงกว้างในวงการโป๊กเกอร์นะครับหนึ่งในนักโป๊กเกอร์ที่รวยที่สุดในโลกนะครับซึ่งรายได้ที่เขาหาได้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากการเล่นโป๊กเกอร์นะครับและการทำธุรกิจที่เขาสนใจนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอาชีพของเขาด้วยนะครับจากงานในด้านการเมืองนะครับที่ประเทศลิทัวเนียนะครับและยังไม่พอครับเขายังเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Cyberpunk Holding นะครับแล้วก็ถือหุ้นโป๊กเกอร์และบล็อกเชนอีกหลายแห่งเลยนะครับทำงานเหมือนเป็นหนี้เลยเนาะซึ่งโทนี่จีเนี่ยทำเงินรางวัลจากการเล่นโป๊กเกอร์นะครับได้มากถึง สิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี่ยังไม่นับรวม cash game อื่นๆอีกมากมายนะครับ มาต่อกันที่คนต่อไปครับอันดับที่ เก้า นะครับ Justin Bonomo นะครับรายได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ Justin Bonomo เนี่ยก็คือเริ่มอาชีพของเขาจากการเล่น Magic the Gathering นะครับเกมการ์ดนะตอนเด็กๆนี่ฮิตมากนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเล่นโป๊กเกอร์อย่างในปัจจุบันนะครับและรายได้ของ Justin Bonomo เนี่ยมาจากทางไหนบ้างนะครับก็คือ Justin Bonomo เนี่ยแทบจะมีรายได้มาจากการเล่นโป๊กเกอร์เพียงอย่างเดียวเลยนะทุกคนเป็นการเล่นแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ Justin Bonomo เนี่ยทำเงินมากกว่า หกสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในการแข่งขัน live tournament นะรวมถึงได้กำไลข้อมือของ WSOP เนี่ยถึง สาม เส้นด้วยกันนะครับและตอนนี้เขายังอยู่ในเส้นทางที่จะเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ทำเงินได้มากที่สุดตลอดกาลอีกด้วยนะ อันดับที่ แปด ครับบลินเคนนี่นะครับรายได้ ห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรายได้ของบลินเคนนี่เนี่ยมาจากการเล่นโป๊กเกอร์แล้วก็การร่วมลงทุนกับนักโป๊กเกอร์คนอื่นๆนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโป๊กเกอร์อื่นๆอีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยบลินเคนนี่เนี่ยยังมีเว็บไซต์ โฟร์ poker ครับแล้วก็เป็นโค้ชโป๊กเกอร์อีกด้วย ซึ่งบลินเคนนี่เนี่ยโด่งดังมากนะครับในช่วงที่โป๊กเกอร์กำลังบูมนะครับและเขาเนี่ยเคยเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ทำเงินได้มากที่สุดตลอดกาลอีกด้วยนะครับก่อนที่จะมาถูก Justin Bonomo นะครับตามเขาขึ้นมาได้ทันนะซึ่งรายได้ของเขาเนี่ยมาจากการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยถึง ห้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อนๆอย่าสับสนนะครับว่าทำไมเงิน ห้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถึงอยู่ในอันดับที่ แปด ได้นะครับเพราะว่านี่เป็นการจัดอันดับรายได้ของนักโป๊กเกอร์ที่ไม่ได้นับเพียงแต่เงินรางวัลที่ได้จากการเล่นโป๊กเกอร์นะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับโหผมนี่แฟนคลับคนนี้เลยนะครับ Daniel Negreanu ครับรายได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับชื่อนี้เนี่ยแค่พูดมาเนี่ยผมว่าหลายคนจะต้องรู้จักเขาอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Daniel Negreanu นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งนักโป๊กเกอร์ที่รวยแล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดรายได้ของเขาทั้งหมดเนี่ยแทบจะมาจากการบริหาร bankroll ในการเล่นโป๊กเกอร์ของเขาทั้งสิ้นครับจากการที่เขาเนี่ยเคยเป็นคนถังแตกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สู่การเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทโป๊กเกอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับเงินที่ Daniel Negreanu เนี่ยทำได้เริ่มแรกจากการบริหาร bankroll ของเขาเองเนี่ยและจากการหาสปอนเซอร์ที่ร่ำรวยนะครับมาเป็นสปอนเซอร์ให้ในช่วงที่โป๊กเกอร์เนี่ยกำลังบูมถึงขีดสุดเนี่ยซึ่งรายได้ของเนกานูเนี่ยจากที่เคยมีรายได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับในปี เก้าสิบ เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเนกานูเนี่ยมีรายได้ถึง เจ็ดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะ อันดับที่ หก ครับ ดอยบรันสันนะครับรายได้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ตอนนี้คุณปู่ดอยบรันสันเนี่ยก็ได้จากพวกเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องยกย่องเขาเป็นหนึ่งใน Legendary เป็นบุคคลสำคัญในวงการโป๊กเกอร์นะครับซึ่งปู่ดอยบรันสันเนี่ยก็จากโลกนี้ไปนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับปู่ดอยเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากนะครับในวงการโป๊กเกอร์นะครับรายได้ของปู่ดอยแบรนสันเนี่ยมาจากการเป็นสปอนเซอร์ให้กับเว็บไซต์โป๊กเกอร์นะครับหลายเว็บไซต์ด้วยกันนะครับและเขายังเป็นผู้เขียนหนังสือโป๊กเกอร์อีกหลายเล่มนะครับถ้าให้ยกตัวอย่างก็เช่น Super System นะครับแล้วก็ Autobiography นะครับดอยแบรนสันเนี่ยชนะมากกว่า สิบ ล้านเหรียญนะครับในการเล่นโป๊กเกอร์แล้วก็การแข่งขันทัวร์นาเมนต์อีก หก ล้านเหรียญนะครับ
แต่หลังจากที่ปู่ดอยเขาเกษียณนะครับเขาเล่น cash game ผสมกับการเล่น high stake ครับนั่นนั่นแหละครับนั่นคือจุดที่ทำให้เขาทำเงินได้มากที่สุดเลยทีเดียวครับ อันดับที่ ห้า ครับ อันดับต่อมาครับ คริสเฟอร์กูสันครับ กับรายได้ทั้งหมด แปดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับผม คริสเฟอร์กูสันเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เปิดทางให้กับการเล่นแบบ solver นะครับในปัจจุบัน
เพราะว่าเขาเนี่ยจบการศึกษาในสาขา Com Science นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนคิดตาราง Put Fold นะครับสำหรับการแข่งขัน poker tournament อีกด้วยนะ ในปี สองพัน เนี่ยคริสชนะ WSOP Main Event แล้วก็นอกจากนี้ในอีกหนึ่งบทบาทเนี่ยเขายังเป็น Co-founder ของ Full Tilt Poker ด้วยนะครับคริสเนี่ยทำเงินจากโป๊กเกอร์กว่า สิบ ล้านเหรียญนะครับในการชนะ Live Tournament และโป๊กเกอร์ออนไลน์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรายได้จากการเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Full Tilt อีก ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนเงินจาก สิบ ล้านเหรียญเนี่ยกลายเป็นเกือบ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว อันดับต่อไปอันดับที่ สี่ ครับ แซมฟาฮารายได้ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ แซมฟาฮาเนี่ยเป็นโปร poker player ที่น่าเกรงขามนะครับ เดิมทีเขาเกิดในเลบานอนครับ และเขาย้ายไปอยู่อเมริกากับพ่อแม่ของเขานะครับ ตั้งแต่วัยเด็กเพื่อที่จะได้เรียนด้านบริหารธุรกิจนะครับ แต่ในระหว่างที่เรียนนะครับ เขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันเสียเวลานะครับ เพราะเขาเนี่ยมีหนทางอื่นที่สามารถทำเงินได้นะครับ แซมเนี่ยจึงได้ฉายาว่าเป็นนักฆ่า pot limit โอมาฮาเลยทีเดียวนะครับเขามีสร้อยข้อมือ WSOP เนี่ยถึง สาม เส้นด้วยกัน แล้วก็เคยเป็นผู้เล่นที่เล่นหนักที่สุดใน pot PLO game นะครับในการแข่งขัน Vegas Live High Stake นะครับ โดยที่เขาเนี่ยลงเงินไปใน pot เนี่ยมากถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะ อันดับที่ สาม ครับ อีกหนึ่งนักโป๊กเกอร์ชื่อดังที่เรารู้จักกันดีนะครับ Phil Ivey ครับ กับรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ นี่คือหนึ่งในนักโป๊กเกอร์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับ แล้วก็เขาเล่นได้ดีในการเล่นเกมทุกรูปแบบนะครับ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีรายได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับ มาดูกันดีกว่าว่า Phil Ivey เนี่ยส่วนใหญ่รายได้มาจากทางไหนกันบ้างนะครับสำหรับ Phil Ivey นะครับเขามี skill การเล่นโป๊กเกอร์ที่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับ เป็นทุนเดิมนะ แต่นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังร่วมลงทุนในการพนันกีฬาแล้วก็ table game ต่างๆนะครับ ซึ่งแม้ฟิลเนี่ยจะไปลงพนันชนิดอื่นแล้วแพ้นะครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังสามารถที่จะกลับมาทำรายได้จากโป๊กเกอร์ได้อยู่ดีครับผม รายได้จากโป๊กเกอร์ของ Phil Ivey เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินจาก cash game ที่มีราคาสูงๆ และ private game ของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้นะ แต่รับรองได้เลยว่ามันจะต้องเยอะอย่างแน่นอนนะครับ แต่หากเป็น live tournament เนี่ยเขาทำเงินได้มากกว่า สามสิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของรายได้ของเขาเท่านั้นเองครับ มาต่อกันที่อันดับที่สองครับแดนเบอร์ซิเลียนนะครับกับรายได้ สองร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับแดนเบอร์ซิเลียนเนี่ยถือว่าเป็น King of Instagram อีกหนึ่งคนนะครับเพราะว่าผู้คนผู้ติดตามของเขาเนี่ยมีจำนวนมากนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่านี่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับว่ารายได้ที่แท้จริงของเขาเนี่ยมาจากไหนกันแน่นะครับเพราะแดนบาซิเลียนเนี่ยอ้างว่าเขาทำเงินได้จากการเล่นโป๊กเกอร์พันล้านเหรียญเลยแต่ผู้คนนั้นเชื่อว่ารายได้ของแดนเบอร์ซิเลียนนั้นเนี่ยแท้จริงมาจากคุณพ่อของเขานะครับแล้วก็งานที่เขาทำนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะและเจ้าของธุรกิจกัญชาและนอกจากนั้นแดนเบอร์ซิเลียนเนี่ยก็ยังเป็น brand ambassador ให้กับแอป จี จี Poker ด้วยก่อนที่ทางบริษัทจะยกเลิกสัญญาเขาไปแบบเงียบๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกตอนต้นคลิปไว้ว่าเราไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าเขาทำเงินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับจากการเล่นโป๊กเกอร์แต่หากไปถามเขาเขาก็คงจะบอกว่ามากกว่า สิบ ล้านเหรียญอย่างแน่นอนนะครับอ่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นความเป็นจริงมันก็อาจจะมีจำนวนที่น้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็ได้อันนี้เราไม่สามารถทราบได้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับวันนี้เราจัดอันดับจากรายได้รวมๆนะก็อาจจะมีธุรกิจอื่นบ้างนะครับแต่อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นนักโป๊กเกอร์หนึ่งคนนะ และมาถึงอันดับที่หนึ่งครับแอนดี้บิลครับรายได้ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับโอ้พระเจ้าช่วย สิบ billion นะทุกคน Daniel Andrew Brill นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ Andy Brill นะครับรายได้ของเขานั้นมาจากธุรกิจอสังหาซึ่งเขามีรายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะนอกจากนี้เนี่ยบริลยังเป็นนักคณิตศาสตร์แล้วก็เป็นนักโป๊กเกอร์นะครับที่ฝึกฝนด้วยตัวเองอีกด้วยนะโดยบิลเนี่ยได้เริ่มธุรกิจอสังหาเล็กๆของเขาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขามีอายุเพียง สิบ ขวบเท่านั้นเองเว้ยเพื่อนๆจนในกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ยเขาก็รวยพอที่จะเปิดธนาคารของตัวเองได้เว้ยโอ้โหบ้าบอคอแตกชิบเป่งเลยจึงใช้ธนาคารเนี่ยชื่อว่า Bill Bank นะครับโอ้โหแม่เจ้าโหดโหดไปไหนเนี่ยไม่ต้องเล่นก็ได้นะเหมือนเล่นโป๊กเกอร์เป็นงานอดิเรกเลย ก็นั่นแหละครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบุคคล สิบ อันดับที่มีส่วนร่วมอยู่ในวงการโป๊กเกอร์ทั้งหมดทั้งมวลด้วยกันนะเราก็จัดอันดับมาให้พวกเพื่อนๆเนี่ยได้รู้แล้วว่าโหใครมีรายได้มากน้อยกันแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลมันผิดพลาดประการใดก็ตามแต่ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะบางทีเราก็อาจจะแบบเฮ้ยออกเสียงไม่ถูกเรียกชื่อผิดบ้างอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยส่วนใครที่เฮ้ยรู้ว่าจริงๆเขาเรียกแบบไหนหรือพูดข้อมูลไหนไม่ตรงก็คอมเมนต์กันมาไว้ด้านล่างนะครับจะเอาไปพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ทำคลิปออกดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ่อยๆมากขึ้นนะวันนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านได้ลงคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ